เดี๋ยวเราจะมาลง stage พิเศษต่อนะฮะทุกคน ดูนี้ stage พิเศษ เดี๋ยวใช้ของ ที เค เพราะว่าของทักษะติดอันนี้ cooldown อยู่ ตัวนี้ป่ะของ ที เค ลืมแล้วเนี่ย เฮ้ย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 สุดยอด อืม เฮ้ย อย่างเท่ว่ะ โคตรเท่เลยอ่ะ โอ้ แต่เสียดายคือมันให้ลงแค่รอบเดียวเอง ดูจะไปถึงเท่าไหร่ level up แล้วนะ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เอ็ม ยี่สิบห้าได้หกสิบ ruby ได้เยอะอะ ได้ ruby เยอะตรงนี้ มา มาดูกัน ด่านซีโคก เจอน้ำแข็งไป ลืมใช้ skill ลืมไปเพิ่งใช้เนี่ย ดูว่าเราใช้แล้วมันจะได้ไหม เฮ้ยอย่าบอกนะตายหมด ป๊าบพายุทอร์นาโดไป เฮ้ย skill หมดเหรอ skill หมดแล้วอ่ะ เอ้า skill skill เราไปหมดแล้ววะ มาดูอันนะมาลุ้นลุ้นว่าจะได้ไหม จะได้ไหมเพิ่มรีไว้อีกตัวหนึ่ง ขอให้ได้เถอะเขาผ่านเถอะจะได้แบบเวลผ่านเยอะๆเวลเยอะหน่อย เพิ่มรีไว้อีกตัวหนึ่ง skill หมดแล้ว กดมาคือหมดเลย นี่ติดขี้ เพิ่มฮะ เอารีไวเพิ่ม โอ้ อ๋อ อ๋อ มันมาเยอะเกินไปอ่ะ จะเยอะไปไหนอ่ะดู อย่างเยอะ ดูรีไวเต็ม <laughs> รีไวเต็มไปหมดเลย มาแล้วถึงแล้ว ถึงด่าน ถึงฐานมาละ ฐานทัพละ ยิงจรวดไป ป๊าบ เพิ่มอีกตัวหนึ่งฮะ มาลุ้นกันทุกคน อันนี้คือนานมากนะ เท่าที่เล่นมาเนี่ย เท่าที่เล่นมาคือมันตีโคตรนานเลยตอนนี้ ยื้อแล้วยื้ออีก เพิ่มอีกตัวหนึ่ง มาดูกัน โป๊ะ โป๊ะ โอ้ตีฟูแบบ ดู อีกนิดเดียวเนี่ย อีกนิดเดียวจะได้แล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดนึง นิดนึง เอ้ย ได้แล้ว ชนะแล้ว เต็มเลยฮะ โอ้ กว่าชนะได้ปล่อยรีไว้เป็น โอ้โห เป็นสิบตัว ได้สามสิบห้ารูบี้ กว่าจะได้ โอ้โห เฮ้ย ได้สี่ถึงห้าดาวนะฮะ กล่อง อัปเกรด ได้รูนแห่งนิรันดร์ ได้ห้าดาวมา มาเดี๋ยวเรามาลองกันนะทุกคน เราไปลองกดเอาที่เพื่อนในกิวแหละของชาร์ปเมื่อกี้ไปส่องมาดูละ เดี๋ยวมาลองลุ้นกัน เอ้ยมีแต่ตัวแบบน่ารักเอ้ยตัวประวานนี่น่ารักอ่ะ ไอ้ตัวอะไรเนี่ย เงือกน้อยโอนี่เลือกเงือกน้อยนะ อันนี้คิกบอม คิกบ็อกเซอร์ไซมอน อันนี้คืออะไร ริวโนสุเกะ ริวโนสุเกะ ส่วนอันนี้อลิสราชินีแห่งดวงใจนะ เพเทลกิอุส ธาตุไฟ เดี๋ยวเรามาลองดูนะ จะเอาเพื่อนของในกิลนี่แหละ ของคนที่ชื่อชาร์ปเนี่ย ลง stage พิเศษ มาดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ กดไป อย่าเลยอีวะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองดู อีแมงมุม แปลงร่างเป็นแมงมุมเหรอตัวนี้ ใช้ skill ช่วยด้วยนะ เดี๋ยวกลัวไม่รอด มาดูกัน เฮ้ย ไอตัวนี้ไม่ออก skill เลยฮะ ออกแล้วออกละ เอาเงือกน้อยไปไหนอ่ะ เงือกน้อยหาย เอา รีไวท์ รีไวท์ลงต่อสองตัวฮะ อัพไป ได้อยู่ได้อยู่ ใช้ skill ทอร์นาโดไปหน่อย ปั๊บ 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 ยิงจรวดไปปึ๊บ ได้อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเราจะไม่กดแล้วนะ รีไวท์ มาดู จะรอดไหม รีไวท์เราเหลือกี่ตัวเนี่ย เหลือตัวเดียวเหรอ กะจะไม่กดนะเนี่ย กด <laughs> กลัวไม่ปลอดภัย กลัวจะไม่รอด กดอีกสักตัวหนึ่ง มาดูกัน โป๊ะ โป๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงไปอีกที โอ้โห เรียบร้อย เกือบจะไม่รอดแล้วเนี่ย โอ้ ใช้ของเพื่อนในกิล ชาร์ปเนี่ย ใช้ชาร์ปแบก มาสเตอร์ สี่สิบ แล้วนะ แล้วก็ได้บวกมาอีก สิบ รูบี้นั่นเอง ได้บวกมา สิบ รูบี้นะ หมดแล้ว หมดแล้ว